Why can't Cell stay out of my goddamn way?
ทำไม เซลล์ถึงไม่ออก ทำไมหลีกทางให้ฉัน ไปเนี่ย
I need to get everyone out to the perimeter.
ฉันจำเป็นต้องพาทุกคนออกไป
You're wasting your time.
จาก นอกบริเวณนะ
I have to save as many lives as I can.
คุณกำลังเสีย เวลานะ แต่จะ ช่วย
No,
ชีวิต คนให้มากที่สุด
it won't matter.
ไม่ ไม่สำคัญ
It's not gonna be like Lingshan.
จะต้องไม่เป็นเหมือนหลิงชาน
Archangel has a massive
อาร์คเอนเจล มีคลังพลังงานขนาดใหญ่
global energy store.
ระดับโลกนะ
They feed all that power back into the Alpha Ceph and
พวกมัน กินพลังงาน
it'll punch one hell of a hole in the Earth.
กลับ ขึ้นไปอัล ฟาเซฟนะ แล้วมันก็จะทุบโลกให้เป็นหลุม
There'll be no Earth
จะไม่มีโลกเหลือให้อยู่
left.
So what can we do?
แล้วเราทำอะไรได้ บ้าง
Connect to a Ceph mind carrier.
เชื่อมต่อกับ Ceph Mind Carrier นะ
If I can get inside their heads, maybe I can reverse the awakening, put them all back to sleep.
ถ้าผม สามารถเข้าไปในหัวมัน ได้บางที ผมสามารถย้อนการ
If there's no Ceph threat, Cell will call off Archangel.
ฟื้นนะ ให้กลับให้มันกลับไปยัง กลับไปหลับไหลอีกครั้งนะ
You're going to link yourself to the Ceph? Prophet, you struggled to resist their influence even when your mind was protected.
คุณกำลังเชื่อม ต่อ กับเซฟด้วยตัวเองนะ คุณพยายาม ต่อต้านอำนาจชักจูงของพวก มันนะ
We've turned those safeties off now.
แม้ว่า
That means the nanites in your suit are free.
จิตของคุณได้รับ การปกป้องนะ
That means they can transform into anything, any form imaginable.
นั่นหมายความว่าพวกมันสามารถแปลงร่างเป็นอะไร
You could actually become a Ceph.
ก็ได้
That's a risk I'm willing to take.
คุณจะกลายเป็น เซฟ ไปจริงๆ นั่นเป็นความเสี่ยงที่ผมจะรับไว้นะ ไปเราจะต้องไป สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เราก็กลับมาเล่นกันต่อกับเกม Crysis 3 นะ โอเคอันนี้ก็จะเป็น The Red Star Rising นะ เดี๋ยวเราจะต้องไป ที่ Ceph Mind Carrier นะ กระโดดปึ๊ด ล่วงไหมทำไมไม่ล่วงนะ โอเคตรงนี้มี nano upgrade ด้วยนะ อ่าอยู่ตรงนี้ เอาละได้มาหนึ่งแต้มนะ เอ๊ะเดี๋ยวดูก่อนนะว่า nano upgrade ของผมผมมีห้าแต้ม อัพไปมั่วๆแล้วกัน สาม โอเคเรียบร้อย อัพไปมั่วๆนี่แหละ แล้วก็ ตรงนี้มี Intel อยู่ด้วย โอเคมี เดี๋ยวเราไปทางด้านนี้แล้วกัน ใช้ zipline นะครับ มีกระสุนปืน เอ๊ะเดี๋ยวแพ็คตรงนี้ดูก่อนมีอะไรมั่ง มีระเบิด ซี โฟ แล้วก็มี เอ็ม เค หกสิบ นะ โอ้ตรงนี้ก็มีนาโนอัปเกรดด้วย เดี๋ยว เวียน เวียนกรรมมัน
You're never gonna make it. They're gonna nuke the whole city. You're all gonna die.
นาโนอัปเกรดตรงนี้อ่ะ โดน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  โดน โดน ไม่โดนโดนโดนเรียบร้อย อีกไปไปไป แอบครับ ฉันเห็นมันแล้ว ระดับสาม เราเชื่อมต่อกัน
Prophet!
Prophet Prophet
Prophet?
นายอยู่นั่นไหม
Are you there?
นายโอเคหรือเปล่า
Are you okay? They aren't attacking you.
พวกมันไม่โจมตีคุณ
My God.
พวกมันคิด ว่า
They think you're Ceph.
คุณคือเซฟ
No,
ไม่ไม่
not just Ceph.
ไม่แค่เซฟ
They think I'm the Alpha Ceph.
พวกมันคิด ว่าผมเป็นอัลฟาเซฟ
I am the Alpha Ceph.
ข้าคืออัลฟาเซฟ
Prophet! Prophet!
Prophet
It's too dangerous!
มันอันตรายมาก
You're losing yourself to the Ceph!
นายกำลังเสียความเป็นตัวเองให้กับเซฟ
Prophet!
Prophet ลอเรนซ์
Lawrence!
No!
ไม่ไม่ไม่
No, I'm okay.
ผมผมโอเคไม่เป็นไร
I'm all right, I'm all right.
I feel the hive mind.
ฉันรู้สึกถึงจิต รวม
It's so
มันมีพลังมาก
powerful. That's it.
ความคิด
Their thoughts and the power, it's all the same thing.
และพลังงานของพวก มัน เป็นสิ่งเดียวกัน
If I can only...
ถ้าผมสามารถ
Shit.
ให้ตายสิ
What's that?
The real Alpha Ceph.
นั่นอะไรเหรอ อัลฟาเซฟตัวจริง
Get out of there, Prophet!
ออกจากตรงนั้น Prophet เอาเฮ้ย เอาเดี๋ยวเอา หายไปไหนอะ
My suit powers aren't draining.
เฮ้ยชุด
I'm not bad. I'm not taking damage.
โอ้ยมันไม่ได้รับความเสียหายถ้าผมไม่ได้รับความเสียหายนะ
Ceph are more powerful.
อาวุธของเซฟนั้นมีพลังมากเหลือเกิน
It's over.
อ่ะ มันจบแล้ว มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับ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 แต่งธนูกันเนี่ยเนี่ยช็อต <laughs> เรียบร้อยอ่า Reaper Cannon นะครับ <coughs> อ่าไปทางไหนต่อวะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปทางนี้แล้วกัน เก็บธนูด้วย
Prophet, we need to link up ASAP.
โอเค <coughs> เรา
The situation is out of control.
จำเป็นต้องเชื่อมต่อให้เร็วที่สุด
It didn't work, but
สถานการณ์
the Ceph hive mind is pure energy.
เกินจะ ควบคุม มันไม่ได้ผล แล้ว
If I let them in a little more,
จิตรวมของเซฟนั้นเป็น พลังงานบริสุทธิ์
I can take that power for myself.
ถ้าผมปล่อยให้พวกมันเข้าไปอีก ทีนิดหนึ่ง
Prophet, come back to me and listen.
ผมจะใช้ พลังงาน นั้นได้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 ด้วยตัวเองนะ
I've got more details on Archangel. It's already in transfer orbit. It could be on us within the hour. We also know cells evacuated everywhere but a single facility about five clicks from here.
เรายังรู้ด้วยว่าเซลล์นั้น ถูก อพยพไป ทุกที่นะ แต่สถานที่เดียว
It must be a command point for the satellite.
นั้นอยู่ห่างออกไปประมาณห้ากิโล
Get me inside and we can shut Archangel down together.
จากนี่ นะ มันอาจจะเป็นในจุดบัญชาการ
Are you with me on this, soldier?
สำหรับ จานดาวเทียมนะ
Yes, ma'am.
เอพาฉันเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปปิด Archangel ไปด้วยกันนะ เดี๋ยวไปทางด้านนี้กันต่อนะ เต็มเลย มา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 เข้ามาเข้ามา โอ้โหมาเต็มเลย มาเข้ามาไอ้พวกเอเลี่ยน อืม มาเด็กถอยถอยเอเลี่ยนโชว์เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อน นี่อ่ะ ถอยเอเลี่ยน <coughs> มาดึงออกมานั่นแหละ อืม พัง อ่ะออกไปสู้กับมัน เอาไปตาย เละ โอ้มาแล้ว บึ้มไปเลย มาโอ้โหไม่เลย อ่ะแฮกแฮกแฮก แฮกป้อมปืน โอเคน่าจะหมดแล้วล่ะ ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับ โอเค ลงไปทางด้านนี้นะครับ โอ้ย พวก Stalker นะ ไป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 นี่อ่ะต่อยเอเลี่ยน อืม อืม นี่อ่ะต่อยเอเลี่ยนครับ ต่อยต่อยเนี่ยต่อยต่อยเนี่ย เนี่ยเฉินหลงเฉินหลง อืม ไม่เลยไม่เลยมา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 เร็วเร็วเร็ว โอ้ไปดีกว่า ไม่เอาละ โอ้ไม่ละ มามามา ขยันมาเหลือเกินในพวกนี้ เอ๊ะหมดหรือยัง ไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนี้นะครับ เอ๊ะขึ้นบันไดไป
Prophet, Claire,
โปรเฟส แคร์
my unit,
หน่วย ของฉัน
the Ceph disabled our A P C.
The Ceph ไปปิดการทำงานไอ้รถหุ้มเกราะของ
Can you...
เรา
We need help, Prophet.
เรา ต้องการความช่วยเหลือ
I don't know what...
แต่ไม่รู้ ว่าทำทำยังไง
I don't think this is a survivable situation.
Hang in there.
เพราะ
Five minutes, okay?
อดทนไว้อีกห้านาทีนะ
Just five more minutes.
แค่อีกห้านาที
Claire?
แก
Claire!
เอาแก
God damn it.
สัญญาณดับไปแล้วนะ โอเคเก็บอาวุธ เก็บให้เก็บ มีนาโนอัปเกรดอยู่ด้วย อ่า โอเคเตรียม <coughs> เตรียมอาวุธให้พร้อม อ่ะแล้วขับรถไป ไปด้านนี้ ไปด้านนี้ โอ้ย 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 เอาไปตรงไหน <laughs> ไปไหนเนี่ย ไปมั่วหมดเลย โอ้ย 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 เราสายซิ่งครับ เออ อืม ไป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 ขับรถ เอ้ย โดมินิก โทเรโต โตเกียวดิฟ ย่า
Prophet! Do you read me?
โปรเฟต คุณได้ยินไหมโปรเฟต
Prophet?
I read.
พอผมได้ยินแล้ว
Give me a second.
Prophet!
รายงาน สถานการณ์มา
Thank God! We're taking heavy losses. Romeo twelve has set up a perimeter,
โอ้ยเราสูญเสียคนอย่างหนักนะ
but...
แต่
Prophet, it's hopeless.
โปรเฟต อุ๊ย มัน สิ้นหวังแล้ว
There's no end to them. The Ceph just keep coming.
<coughs> เซฟกำลังเข้ามาเรื่อยๆ โอ้ย เต็มเลย เดี๋ยว เป็นจรวดละมึง ซ่อน ซ่อนในรถก่อน
Come out and face us, you pussy!
เรียบร้อย <coughs> โอเค เข้ามา เข้ามา
I need support! I'm all alone here! He's there!
ปล่อยมันซะเลย <laughs> เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอาวุธอะไรปลดล็อกหรือเปล่า เหมือนมันขาดไปอย่างหนึ่งนะ เป็นเดียว <coughs> นี่อันนี้ อันนี้ โดน เอาเฮ้ย ไม่ตายเหรอ ไป มาไป อุ้ย โอ้โห เล่นจรวด นี่เนี่ย เล่นจรวด โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อนะ
New wave! From the north!
คือลูกใหม่
It's hopeless!
จากทิศเหนือ
We're never getting out of here!
มันสิ้นหวังแล้ว เราไม่มีวันออกไปจากที่นี่ได้
Listen up!
ฟังนะ
You will keep that negative horseshit off my airwaves, or I will personally send you to fight the Ceph yourself as a one-man front line.
นายจะเก็บความคิด ลบๆ นี้ไว้หรือ ฉันจะส่ง นายไปสู้กับ เซฟด้วยตัว ด้วยตัวเอง
Do you understand me?
นายเข้าใจไหม
No, he's right.
ไม่ เขาพูดถูก
This is hopeless.
นี่มันสิ้นหวังแล้ว เปลี่ยนแล้ว มันแรกำลังตกอยู่ในอันตรายแล้ว โอเค ไปไปไป เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างนะครับ อ่ะ เล่นทางด่วนนี่เลย
Prophet,
Prophet
evac is a no-go.
เราไม่สามารถเปิดหน้าต่างกว้างพอที่จะฝ่าแนวของเซฟได้นะครับ
You should finish your mission. Stopping Archangel is our priority.
นายควรจะสำเร็จภารกิจของนาย นะ
You're just wasting time here.
จุด Archangel คือสิ่งที่สำคัญของเรา คุณกำลังเสียเวลาที่นี่ครับ
I wish we'd got off to a better start.
ฉันหวังว่าเราจะเริ่มได้ดีกว่านี้
We would have made a great team.
เราจะได้สร้างทีมที่ดี นะครับ
Good luck.
โชคดี
Romeo Actual, this is Romeo one.
โรมิโอแอคชั่วนี่คือโรมิโอวัน
We have a vulture prepped and ready for evac. Over.
อ่า เรา
Michael! You came back!
ยาน วอเตอร์เราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะออกไปนะครับ
Romeo Actual, this is Romeo one.
ไมเคิ ลคุณกลับมา นี่คือโรมิโอวัน
Please observe standard radio protocol on this channel.
กรุณาทำตาม ระเบียบปฏิบัติ เอ่อ
Over.
มาตรฐานของ วิทยุ
Whatever you say, Romeo one.
บนช่องนี้ด้วย
Over.
อ่า ตามที่คุณว่าก็ได้ โรมิโอวัน สุดท้ายไอ้ไซโคก็กลับมาช่วยนะ โอเค เก็บอาวุธ เตรียมให้พร้อม โอเค แฮก ข้างในมีอะไร ดู ดู <laughs> โอเค มีจรวดนะ มีปืนไต้ฝุ่น เอือ อืม โอเค โอเค มี Data โอเค เก็บข้อมูลนะครับ แต่ไม่มีธนูเลย <coughs> โอเค เดี๋ยวเราขับรถไปกัน เอ้ย ไป โอ้ยเวรกรรม โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโตเกียวดิฟครับโตเกียวดิฟ ออนโดมินิกโทเลโต
Romeo one, we are clear and ready for takeoff.
โรเมโอ วัน
Over.
Prophet, evacing Romeo twelve to a defensible position. Over.
เกจุดอพยพเอ่อ
Copy that, Psycho.
ไปที่แนวป้องกันนะ โอ้ย เวรกรรมแล้ว อุ้ยตัวใหญ่ นี่เดี๋ยวเราไปนี่ดีกว่านี่มีรถรถถังขนาดใหญ่นะ อ่ะขับรถถังขนาดใหญ่ <coughs> อุ้ย ติดอะไรวะ โอ้อ่าไปด้านนู้น เดี๋ยวไปด้านนู้นก็ได้ เอ้ย ไม่แน่ไอ้ล่วงครับไอ้ล่วง ไอ้ล่วงไอ้ล่วง มาไอ้ล่วง อ่าไอ้ล่วงไอ้ล่วง ก็อยู่นู่นนี่หว่า เราเปลี่ยนกล้องดีวะ อ๋อโดด โอเคจากตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้มีอินเทียอยู่ด้วยนะ นี่มีกระสุนปืน โอเคเดี๋ยวเรา ไปเปิดสวิตช์นะครับ ให้ประตูมันเปิดนั่นเอง อ่า ประตูเปิดเรียบร้อย อ่าตรงนี้มีกระสุนปืนแล้วก็มีรถอีกคันหนึ่งนะ ไปลุย บุ้มแมนซิ่งซิ่งซิ่งอ๋อโตเกียวดิฟ มายิงให้หมด ยิงให้หมดนั่นแหละเรียบร้อย ลุย โอ้โอ้โอ้ชนโถเอ้ยไอเวนไอตอหม้อเวน โอเคค่อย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 ไปนั่นแหละ เฮ้ย
Prophet, I picked up an S O S transmission earlier on Rash's signal block channel.
โอเฟส ฉันได้รับสัญญาณ ความช่วยเหลือก่อนหน้านั้น
Over.
Rash!
นะ
If anyone can help us with this, it's Rash.
น่าจะเป็น สัญญาณลาชนะ
Get him.
โอ้
I've got some more data on Archangel.
ฉันได้
We're tracking its orbital transition, and you're gonna have to pick up the pace.
ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Archangel นะ
It'll be over New York in just fifteen minutes.
โอ้มันจะ
You gonna make it?
We're just a couple of clicks from Rash's signal origin. We'll sweep for any signs of him and we'll be out there in five. We'll be at the rendezvous.
เดี๋ยวเราจะต้องไปที่ไอแหล่งกำเนิดสัญญาณของ Rash นะ ว่า Rash อยู่ตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราจะไป ที่จุดนัดพบนะ โอเค แอนหลังติดบอก <laughs> ติดในตัด เออ ทางตัน <laughs> ไปไม่ได้แล้ว จบแล้วนะครับโตเกียวดิฟ เอ๊ะลุยกันต่อ โอ้ย ถล่มวินาศเลย <laughs> อ๋อ อ่ะโอเคครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ